สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวปืนนะครับ เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กัน Evolution Gear Red Dot Airsoft Sight นะครับ จริงๆก็คือ EOtech นั่นแหละนะแต่ว่าเขาไม่ได้สกรีนเจ้าโลโก้ EOtech ลงไปตรงนี้นะครับตัวผลิตภัณฑ์ก็อยู่ที่ตัวปืนเลยครับ ในแบบของเราในวันนี้ก็คือTokyo Marui M4A1 MWS Gas Blowback Rifle นะครับ เท่เลยไหมเท่เลยเนาะ หน่อเท่มาก มาดูที่กล่องกันก่อนดีกว่า นี่ กล่องหน้าตา plain ๆนะครับ สี FDE ตัวนี้เป็นสี FDE นะครับ แล้วก็จะมีเวอร์ชันสีดำด้วยนะครับ เวอร์ชันก็จะมี Mil-Spec Classic Modern อันนี้ผมไม่รู้นะว่าแต่ละรุ่นเขายังไงนะครับ เพราะว่าคือเขาไม่ได้เขียนรหัสเหมือนแบบของจริงอ่ะ ของจริงจะเขียนว่าอะไรอ่ะ ไอ EOtech 551 552 อะไรใช่ไหมอันนี้ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะเลี่ยงลิขสิทธิ์หรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ผมได้มาก็อย่างนี้เลยอ่ะนะ ข้างกล่องก็ประมาณนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นติ๊กเกอร์จากทางร้านไม่ก็โรงงานนะครับ ฮะ ประมาณนี้เลยนะ อันนี้ที่ผมได้มาเนาะ โอเค เปิดกล่องมาเจออะไรบ้าง ที่ว้าวว่างไหมก็คือตัว dot นะครับ มีหกเหลี่ยม มีผ้าเช็ดเลนส์นะครับ แค่นี้เลย ผมได้มาแค่นี้ โอเค กล่องจบไปนะครับ มาดูที่ตัว dot ของเรากันก่อนอีกเป็นเลยดีกว่า ท่อนเป็นไงครับ ติดแล้วเท่เลยเนาะ ถ้ามีซูมหลังนี่เท่เลยอะนะเนี่ยนอจะเปิด dust cover อ่ะฮะง้ออย่างเท่ เดี๋ยวผมว่าจะเปลี่ยนประกับหน้าด้วยนะเนี่ย เราลำกล้องก่อน เท่เลยเนาะ โอเค หมดหน้าที่นายแบบนะครับ อุ๊ยพันท้ายชนกล้อง โอเค หมดหน้าที่นายแบบนะครับ เดี๋ยวถอดออกกันก่อน วิธีถอดก็ง่ายๆนะครับ มีปุ่มตรงนี้อยู่ กดลงไป กดค้างไว้นะครับ แล้วก็ง้างขาตรงนี้ขึ้น แค่นี้ครับ หลุดละ แค่นี้เอง เป็นขาปลดเร็วนะครับ ปลดง่าย โอเค ขาปลดเร็วปลดง่ายมากครับ แล้วก็สามารถปรับระยะของรางได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ บางที รางบางตัวมันหนาบางไม่เท่ากันเนี่ย เวลาเราใส่เข้าไปแล้วบางทีใส่ไม่ได้หรือบางทีใส่แล้วหลวมเนี่ย เราก็มาทำการเอาไขควงเนี่ยขันปรับตรงนี้นะครับ ขันปรับตรงนี้ซึ่งการปรับนี่ผมว่าเป็นการปรับที่ง่ายมากตรงนี้มันจะมีสปริงโหลดเล็กๆอยู่นะครับเวลาเราขันไปเปรียบมันจะมีเสียงตึ๊กตึ๊กตึ๊กนะครับ ซึ่งก็ ผมมองว่าโอเคนะมันเป็นการแบบ ยึดให้ tension ในตัวมันไม่ทำให้หลุดไปในตัวด้วยนะครับ ค่อนข้างโอเค ใช้ได้เลยนะครับ ดูชิ้นงานกันก่อนดีกว่า CFDE สวยมากนะครับผมบอกเลยสวยมากใกล้เคียงกับของจริงมากนะครับ สีใกล้เคียงกับของจริงมาก ด้านบนนะด้านหน้า มีรอยฮะอันนี้เป็นรอยนิ้ว เลนส์ค่อนข้างใสนะครับ นี่มี marking L3 EOtech นะครับ อ๋อสาปั๊มมาให้ด้วยแต่ไม่สกรีนมาให้แหมเสียดายเนาะ ตรงนี้ เป็นการปรับ crosshair นะครับ ตรงนี้มี marking เล็กๆน้อยๆนะครับ ทำไมไม่ mark EOtech มาด้วยเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ววะ ว่านี่มีสติกเกอร์ อ๋อ เนี่ยขนาดติ๊กเกอร์ตรงนี้ยังติดมาเลยอะนะทำไมไม่สกรีนโลโก้มาด้วยโธ่ เสียดายเนาะ ตรงนี้ก็มี marking Evolution Gear นะครับ โอเค โดยรวมชิ้นงานถือว่า เป็นที่น่าพอใจมากนะครับ ถ่านใส่ตรงนี้นะครับถ่าน เดี๋ยวผมแกะให้ดู ถ่านจะใช้ขนาดCR 123A นะครับ หาซื้อได้ตามเซเว่นนะครับ ราคา ก็100 กว่าบาท ก้อนหนึ่งที่เซเว่นนะราคาที่เซเว่น นี่เลย ถ่านแบบนี้นะครับ CR 123A นะครับ เวลาใส่ก็เอาขั้วบวกขึ้นนะครับที่ฝามันจะมีเขียน marking ตัวบวกไปอยู่เห็นไหม ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ถ่านมีตามเซเว่นนะครับ มีที่เซเว่น บางสาขาอาจจะไม่มีนะครับแต่สาขาที่ผมไปซื้อในเป็นสาขาเล็กๆก็ยังมี ก็คาดว่าหาไม่น่ายากนะครับ หรือบางคนจนปัญญาก็อาจจะสั่งเน็ตก็ได้ไม่มีปัญหา ครับ ถ่านแบบนี้ โอเค มาดูฟังก์ชันการใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ ปุ่มด้านข้างนะครับจะมีอยู่3ปุ่ม ปุ่ม NV NV นี่คือ Night Vision นะครับ ปุ่ม กดลงปุ่มขึ้นนะครับ ซึ่งวิธีใช้งานก็ง่ายนะครับใส่ถ่านขึ้นไปปุ๊บ กดปุ่ม แป๊บหนึ่งมีปัญหากับฐาน อ๋อ ลืมไป นี่ครับ เวลาเปิดก็ให้กดปุ่มสักปุ่มหนึ่งนะฮะ จากนั้นเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่ติดก็ลองกดปุ่ม Night Vision ดูนะครับ เป็นดอทแดงนะครับกล้องโฟกัสหน่อย เห็นไหมฮะ กดดอทแดงนะฮะ นี่ เป็นดอทแบบนี้เลยนะครับ สามารถปรับระดับได้นะครับ ความสว่างปรับระดับได้ ซึ่งปรับได้เยอะอยู่นะ อันนี้ผมยังไม่ได้ดูข้อมูลนะฮะว่ามันปรับได้ระดับไหน แต่ว่าโอ้ปรับสู้แสงได้ดีเลยอ่ะ โอเคเลย แล้วก็ดอทคมนะครับ คมพอสมควร ซึ่ง เป็นที่น่าพอใจนะครับ หลายคนก็ บอกว่า งาน Holy Warrior ก็ดีนะครับ งาน Evolution ก็ดีนะครับแต่ว่า เจ้าตัว นี้ผมได้ของ Evolution Gear มาเนาะซึ่งผมได้ มาในราคาที่ ผมโอเค แล้วก็คุณภาพงานเนี่ยผมโอเคนะ ก็ถือว่าดี dot เป็น dot แดงนะครับ ไม่มีสีเขียว กดปุ่ม NV Night Vision เนี่ยก็คือ dot จะหายไปนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นเอาไว้ ส่องกับกล้อง Night Vision เนาะ แต่ผมไม่มีกล้องนะ กล้องแพง <laughs> โอเค ประมาณนั้นเนาะ งานดีนะครับ งานดี เวลาปิดก็กด 2 ปุ่ม กดปุ่มสองปุ่มนี้พร้อมกันนะขึ้นลงเนี่ยพร้อมกัน จะเป็นการปิดนะครับ เห็นไหมดีเลยนะครับ ผมลองยิงทดสอบดูแล้วเนี่ย กับ recoil กับปืนMWS นะครับ ซึ่ง เป็นชุด recoil buffer เดิมๆ โบเดิมๆนะครับ มีแค่เปลี่ยนสปริง nozzle แล้วก็ใช้ Green Gas 12 kg นะครับ กด full auto กดลาก full auto เนี่ยสบายครับ dot ไม่เคลื่อนนะครับ เป็นงานดีเลย งานดีเลยอ่ะ ผมพูดตรงๆ งานดีเลย ค่อนข้างที่จะถูกใจนะครับ พอใจ สายแก๊สสาย recoil เนี่ย ตัวนี้ซื้อไปไม่ผิดหวังนะครับ ก็ อาจจะ ด้อยกว่า Holy Warrior ในด้านของmarking นะครับ แล้วก็ อื่นๆผมก็ไม่ทราบนะว่าHoly จะมี Holy กับ Evolution เนี่ยมีจุดที่แตกต่างกันอื่นๆยังไงนะครับ อาจจะเป็นคุณภาพของ ความคมชัดหรือความใสอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมไม่ได้มีประสบการณ์กับเจ้าตัว Holy Warrior EOtech ของ Holy Warrior เลยนะครับอันนั้นผมก็เลยไม่สามารถพูดได้นะครับ แต่เท่าที่ผมคุยกับคนรู้จักมาเนี่ยเขาบอกว่า Holy Warrior เนี่ย marking ครบนะครับ อันนั้นที่ เห็นชัดเจนเนาะ โอเค ซึ่งโดยรวม งาน Evolution Gear ดีครับ ใช้ดี ใช้กับปืนแก๊สดีนะครับ พี่ๆหลายคนในกลุ่มก็ใช้กันอยู่นะครับ เห็น พี่ท่านหนึ่งใช้กับอะไรอะAK ของ GHK มั้งถีบแรงๆเลยอะ ก็ สบายอะ งานดีนะครับ งานดี ใครหาได้ก็ลองหาดูครับ ราคาก็ ราคามือหนึ่งเนี่ยน่า จะถูกกว่าของ Holy Warrior นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ลองไปสืบหาราคากันเอาเองนะครับ โอเค คลิปนี้เป็นรีวิวสั้นๆครับ ก็ ถูกใจกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ